สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ เราเปลี่ยนจากรถบรรทุก จากสิ่งก่อสร้าง รถไฟ รถเครนมาเป็นของกินหรือว่าไอศครีมของเล่นกันบ้างนะครับ คลิปนี้เราได้ของเล่นทุกชิ้น 100 บาทมาจากร้านขายของเล่นอีกแล้ว อันนี้นะครับเราซื้อมาพร้อมกับรถเครนที่รีวิวไปก่อนหน้านี้เลย แต่อันนี้ก็คือเจ้าไอศครีม playset หรือว่าชุดทำไอศครีมชุดตักไอศครีมนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูกัน 100 บาท ไอศครีมหลายลูกมากดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลูกพร้อมที่ตัก และมีโคนมา 3 อัน มันจะเล่นสนุกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันอันดับแรกดูกล่องก่อน นี่ด้านหลังนะครับ ปกติเนี่ยในเซตเขาบอกมาเลยมี 17 ชิ้นนะครับ ก็คือการแข่งขันสำหรับไอศครีมง่ายๆเลยก็คือนี่น้องๆเห็นไหมเขามีที่ตักมาเนาะมีลูกไอศครีมมามีโคนมา ใครจะซ้อนโคนไอศครีมได้เยอะกว่ากันนี่กี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4นี่เห็นไหมนะครับใส่ในโคนนะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันง่ายๆ ถ้าน้องๆซื้อมาเล่นกับเพื่อนๆพี่น้องก็คือใครต่อได้สูงกว่ากัน หรือมาเล่นขายของอะไรก็สนุกไปอีกแบบนะครับอ่ะเราไปดูกันเลย กล่องละ100กล่องละ100เป็นยังไงบ้างนี่นะครับ แกะออกมา ชื่อแกะออกมาปึ๊บกล่องละ100 บาทนะครับ เราได้อะไรบ้างปึ๊บนี่นะครับ ก็ถือว่าตรงปกอยู่นะ100 บาท ไม่ใช่ตรงปกเพราะอะไร เพราะกล่องมันใสมันก็เห็นนะครับ นี่นะครับก็คือเห็นหน้ากล่องมีไอติม3โคนนะครับ1 2 3แล้วก็มีลูกไอติม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พร้อมที่ตัก1อัน เราดึงออกมาก่อน ที่ตักนะครับไอศครีมนี่แล้วก็อันนี้1 2แล้วก็3นะไอศครีมจะมี3รสชาตินะครับ ก็คืออันนี้อะไรดีเผือกไหมเอาแบบอินเตอร์ก็เป็นบลูเบอรี่วานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ3รสชาติ ตัวไอศครีมนะครับเป็นตัวพลาสติกแข็งแล้วก็ทำลวดลายมาดูดีๆนี่นะครับเหมือนกับมีตัวเนื้อไอศครีมเนี่ยเป็นเนื้อผลไม้นะครับจำลองมาให้ด้วยถ้าบ้านเราอาจจะเป็นมะพร้าวเนาะแล้วก็โคนนะครับก็เป็นลวดลายแบบนี้เหมือนขนมปังกรอบที่เรากินกันตามไอศครีมตามตู้หรือว่าตามรถคุณลุงขายนะครับนี่3อันนะครับที่ตักนี่แข็งแรงดีมากนะครับที่ตักก็จะนี่เป็นไงจะใหญ่กว่าตัวไอศครีมนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ตักเพื่อให้ตักได้สะดวกเนาะแล้วก็มาดูนะครับลายแท่งทั้ง3แท่งก็เหมือนกันต่างแค่สีนะครับตัวไอศครีมปุ๊บนี่ถอดแบบนี้ด้านในก็เป็นโล่งๆแบบนี้นะครับอ่ะ100 บาทเนาะก็ถือว่าเล่นคุ้มค่านี่แล้วดูนะจำลองวิธีการตักเวลาเล่นเวลาตักเล่นดูนะสมมตินี่ไอศครีมตั้งอยู่อย่างนี้ปุ๊บเอาไอศครีมอะไรครับเอาไอศครีมรสเผือกหรือรสบลูเบอรี่ตักขึ้นมาปุ๊บนี่ตักนี้แต่ต้องตักเอามือช่วยนิดนึงเนาะตักขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บใส่เข้าไปใส่เข้าไปปึ๊บต้องกดนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อความแน่นมันก็จะได้แน่นเนาะสำหรับชั้นแรกนะครับต้องกดนิดนึงนี่ก็จะลงอย่างนี้ปุ๊บนี่ดูนะแน่นปุ๊บมันจะปุ๊บเข้าไปเลยนะครับทีนี้ชั้นที่2เอาออกมาก่อนแกะออกมาจากกล่อง แกะมาให้หมดเลย3 4 5 6 7นี่อยู่อย่างนี้เนาะเราตักชั้นที่2ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมนี่เล่นเกมดูนะครับว่าจะได้กี่ชั้น ชั้นที่2โอ้ถ้าไม่ตรงนี่ชั้นต่อไปลำบาก ชั้นที่2ปึ๊บ ต่อไปชั้นที่3ปึ๊บ เมื่อกี้ชั้นที่4ปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะร่วงแล้วชั้นที่5ปึ๊บ นี่นะครับชั้นที่5แล้วดูนะปรับมุมกล้องนิดนึงชั้นที่5โอ้ร่วงแล้วนะเขาก็ได้ประมาณ 4-5 ชั้นนะครับก็สำหรับไอศครีมอันนี้เนี่ย น้องๆดูนะครับวิธีการเล่นก็อย่างที่บอกเนาะตามกล่องด้านหลังเลยเนี่ยเขาก็เรียงกันได้หลากสีด้วยนะครับ เนาะราคา100 บาทถ้าเกิดน้องๆเล่นขายของเล่นกับพี่น้องแข่งกันเรียงกันนะใครจะได้ไอศครีมสูงที่สุดดู2 3เราใช้มือนะขออนุญาตใช้มือนะครับ3 4 5อุ้ยได้แค่5ชั้นนะครับใครที่ลองอยากได้ลองหาซื้อหาเล่นกันดูได้มากกี่ชั้นเอามาแข่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ